เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆไปชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota ครับ Toyota Corolla ปี 03 เครื่องเกียร์ดีสีสวยๆเลยนะครับ รถบ้านครับคันนี้เป็นรถบ้าน เล่มเอกสารชุดโอนครบ สีสันสวยงามเดิมๆบางๆครับด้านบนอาจจะมีซีดมีด้านเลเกอร์ด้านแหลนเลียนะครับสำหรับด้านบนครับ ข้างๆก็เดิมๆครับ 1.8 รถสวยพร้อมใช้ไม่มีชนหนัก ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับมาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับรถสวยๆสภาพดีเดิมๆโรงงาน บอดี้เดิมบางนะครับแม็กสวยยางดอกดี คันนี้ติดแก๊สนะครับติดแก๊ส LPG ลงเล่มเรียบร้อยครับไม่มีปัญหา เกียร์ออโต้ ล้อแม็กยังสวยนะครับ ภายในเบาะหนังกระจกไฟฟ้าทั้ง4บาน แผงสวิตช์แผงคอนโซลตัดลายไม้นะครับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าแล้วก็พับไฟฟ้าด้วย เกียร์ออโต้ขั้นบันไดครับสวยงาม ราคาเปิดมาที่ 55,000 บาทครับสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง นัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ